ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงว่าเกิดมาเพื่ออะไร อาตมาบอกเกิดมาเพื่อสู้ ไม่ใช่อยู่อย่างท้อแท้ใครมีนิสัยท้อแท้เลิกคุยกันเถอะท่าน หันกลับมาสู้ดีกว่า ถ้าท่านท้อ ถ้าท่านท้อท่านก็หงออยู่อย่างนั้นแหละ ท่านก็แหงแหงตายอยู่เขาเรียกตายซากอยู่กับที่ท่านรู้จักตายซากไหมอยู่กับที่ตายซากอยู่งั้นแหละท่าน ต้นไม้ที่มันไม่ตายซากเพราะอะไรฮะ ท่านดูว่าต้นมันอยู่ตรงนั้นแหละแต่รากมันชอนชัย ชอนชัยเข้าไปหาทะลุหินทะลุโน่นทะลุนี่เพื่อจะไปหาแหล่งอาหารลอดนั่นลอดตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ถ้าเป็นดูต้นไม้เถอะ บนภูเขาเนี่ยนะแล้วมันก็หลบสิ่งนั้นหลบสิ่งนี้เกิดมาเป็นคนเนี่ยนะฮะ อย่าอยู่อย่างท้อแท้เราเกิดมาเพื่อสู้อย่าอยู่อย่างท้อแท้ ต้นไม้มันเป็นตัวอย่างให้เรา สัตว์เดรัจฉานมันเป็นตัวอย่างให้เรา เออ ดูสัตว์เดรัจฉานสิฮะท่าน ถ้ามันอยู่ของมันได้มันไม่เคยท้อไหมท่าน ถึงจนทนกัดก้อนกินเกลือ อย่าเที่ยวแล่เนื้อเถือพวกพ้อง อดอยากเยี่ยงอย่างเสือสงวนศักดิ์ โซก็เสาะใส่ท้องจับเนื้อกินเอง เพราะในการดำรงชีวิตอยู่เราต้องเตรียมอาชีพที่สองสำรองชีวิตไว้เสมอ เตรียมอาชีพที่สองสำรองชีวิตไว้ อย่าเป็นอาชีพเดียวเป็นข้าราชการก็ต้องเตรียมอาชีพเกษียณแล้วทำอะไรในขณะที่ยังไม่เกษียณทำอะไร เป็นนักทดลองนักประดิษฐ์ ลองทำดูบ้าง สองเกิดมาเพื่อสร้างฐานะไม่ใช่ตะกะตะกามทรัพย์มรดก เราเกิดมาเพื่อสร้างฐานะด้วยตัวเอง ไม่ใช่หวังมรดกจากพ่อแม่ แล้วก็ไปทะเลาะกันในบรรดาพี่น้อง นี่ก็ทะเลาะกันทั้งประเทศท่าน อยากได้กันจังไอ้สิ่งที่คนตายทิ้งไว้ มรดกแปลว่าสิ่งที่คนตายทิ้งไว้ได้แล้วมันได้อะไรล่ะ มันได้เกียรติภูมิแบบไหนแล้วท่าน แล้วก็แย่งกันระหว่างพี่น้อง แล้วก็ตัดขาดความเป็นพี่เป็นน้องกัน ที่บางทีแค่ท่าน ยี่สิบตารางวา ตัดขาดความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นพี่น้องมันซื้อกันได้แล้วท่านสายรกเดียวกันสายเลือดเดียวกัน ยอมตัดขาดกันได้เพราะหวังทรัพย์มรดกไม่มีประโยชน์ท่าน บางทีไม่ใช่เงินมากนะท่านนะ เงินแค่หมื่นสองหมื่นตัดขาดกันแล้วท่านแค่งานศพ พระเครื่ององค์เดียวก็ตัดขาดความเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วขัดใจกันแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันได้เกิดมาเพื่อสร้างฐานะไม่ใช่เเกิดมาเพื่อตะกละทรัพย์มรดกของใครอย่าไปเอา เอออย่ามายัดให้ไม่เอาไม่อยากได้ไม่อยากมอง อาตมาก็ไม่อยากได้ไม่อยากมอง ของใครก็ของเขา ไม่เอา มือของเราเนี่ยก็สิบนิ้วเท่ากันสองขาเท่ากัน เรื่องอะไรแปลของเขามาละท่าน โยมยัดมันถวายยังบอกไม่เอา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 เขาก็วางแปะไว้เขาบอกไม่อยากได้ แต่ถ้าอยากเอามาทำประโยชน์แบบทำรายการอย่างนี้ เอาเพราะว่าเป็นประโยชน์ของ การทำเป็นธรรมทานธรรมวิทยาทานเพราะฉะนั้นอยากจะเตือนท่านทั้งหลาย ว่าเกิดมาแล้ว มาสร้างฐานะไม่ใช่ตะกะทรัพย์มรดกแล้วท่านจะเลิกทะเลาะกันแล้วท่านจะเลิกเลิกกลายเป็นคนโลภโมโทสัน ในมรดกของคนอื่นทันที